ยาไลเทคนิคเคม,าามีเราหมุนบรรพนาพาศีศรรักศักเกิดเลิศี่ชาพาความมีนามทิงนี้เคมาราไรไรสร้างผลงานเชื่อมสังคากัน เมอไอเทคออฟโพโตเนดีทูอินดิวไมซ์เซล my name อาริสากายวินิตอาร์มเดอะเลมพีเซนเซทีฟออฟเคมาราธเทคนิคอลคอร์เลดทูเดย์ไอวิวเลสจูโน่เดอะอินโนเวชันคอร์วิดคิวเลอร์โลบอทจีทโลบอทอีทยูทูสับเพลสวิดอิลลอนแอนด์ลิเดียวมอวิ่งอักซิดเอนต์เปิด โรบอตคอนโทรบอตเซคันด์รีโมทคอนโทรเตอร์มอเตอร์โฟร์วิลส์เซฟิฟแบตเตอรี่แผกซิก LED ไลท์เซเว่นมอชันเซนเซอร์เพจเพนออปโอ peration of robot at which were occur in large number and danger to human บีคอร์ดเจ.ไม.บีพอยต์สนิทแอนิมอลจูเลียบอินดิทรีคอยเออร์เดียวยดออฟมิดคิวเลงโรบอตทูเกตลิทออฟเดมทูนออนเดอะโรบอตสวิตต์บายยูชิงเดอะรีโมทคอนโทรลดิทโรบอตวิลเอนเทอร์อินทูเดอะแอเรียเจตเฮดนัมเบอร์รัดวิด When you arrive, you can press the button. Having this robot innovation, it will reduce the risk of people entering to get rid of it to be more safety. Finally, um. อลิซากเยวินิดฟอร์มเดอเดปาร์ตเมนต์ออฟอิเล็กทรอนิกส์ฟอร์มเคมีราชเทคนิคคอร์เลดไอวูดไลท์ทูเอ็นอัพเดอะพรีเซนเทชันออฟเดอะวิดเคียลโลบอทอินโนเวชันแทนกิวแอนด์แฮปอะเบสต์เดย์